โอเค เดี๋ยวอันนี้คือเครื่อง Salt Chlorinator เครื่องแปลงเกลือรุ่น เอส เอส ซี ห้าสิบ อี ตัวนี้จะไม่มี timer นะ มันจะไม่มี timer อยู่ในตัว อ่าตอนนี้เวลามันโชว์เนี่ย มันจะโชว์ ตอนนี้เดี๋ยวมือบังไว้ก่อนนะไม่งั้นมันจะมองไม่ค่อยเห็น โอเค ในนี้มันมีอะไรบ้างก็คือว่าอันนี้เป็นสวิตช์ on off ก็คือเปิดปิด ตอนนี้เราอ่าปิดอยู่ อ่าแต่มันจะมีไฟโชว์ standby ไว้อยู่ ถ้าเปิด on ก็คือเปิดให้ทำงาน อ่าสวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์อันแรกก็คือเป็น winter switch เป็นสวิตช์อ่าสำหรับในเมืองหนาวอะแต่บ้านเรามันไม่ได้ใช้หรอก เราก็เลยจะเปิดเป็น off ไว้ตลอดเวลา ถ้ากดอีกทีหนึ่งเนี่ย มันจะไปเขียว อ่าก็คือไอ้โหมดนี้จะทำงาน เปิดอีกทีหนึ่งก็คือโหมด อ่า off มันก็คือจะสั่งให้ปิด โหมดนี้ก็จะไม่ทำงาน บ้านเราก็คือไม่ต้องเปิด เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อน อ่าโอเค ตอนนี้ไฟมันจะโชว์อะไรบ้างก็คืออ่าไอ้ตรงจุดนี้คือก็ได้เป็น no flow ก็คือว่าถ้าไม่มีน้ำไหลไฟมันจะโชว์ขึ้นมาเตือนเรา บอกให้เรารู้ว่าน้ำมันไม่ไหลนะ แล้วเครื่องมันจะสั่งให้หยุดทำงาน โอเค อ่า ตรงนี้ก็คือโหมด standby โดยปกติเนี่ย มันจะอยู่ standby มันจะทำงานไฟมันจะโชว์ไว้อย่างนี้ตลอด อ่า ในโหมดทำงานอันนี้ อ่า อันนี้เป็นเซลล์ เซลล์เนี่ยก็คือบวกกับลบ อ่า อาจจะมาเช็คดูตรงนี้ก็ได้ว่าเป็นเซลล์ เซลล์ อ่า ไอเครื่องแปลงเกลือเนี่ยมันจะจ่ายไฟไปทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ อ่า ตอนนี้คือมันจะดูว่าด้านไหนมันเป็นด้านที่ทำงานอยู่ อ่า แต่มันจะคอยสลับบวกกับลบสลับกลับข้างไปกับข้างมาเนี่ย เพื่อ อ่า เป็นการล้างเซลล์ไม่ให้ อ่าตะกรันมันเกาะที่เซลล์ได้ง่าย มันก็จะสลับกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละ มันก็แค่บอกว่าถ้าเป็นไฟตัวนี้เป็นเขียว อ่า สองตัวนี้เป็นเขียว อ่า มันก็จะว่าขั้วบวกมันทำงานอยู่ ถ้าไฟเป็นสีแดงก็ขั้วลบมันทำงานอยู่ มันแค่บอกว่าไฟมัน อ่า เป็นบวกหรือลบที่ทำงานอยู่แค่นั้นเอง อ่า เพราะฉะนั้นไฟตัวนี้มันก็จะมีมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆ ไม่ไม่เปลี่ยนอะไร อ่า ตรงนี้ก็คือ อ่า operation ก็คือการเปิด ถ้า ถ้าไฟมันออกเขียวๆทั้งคู่ก็แสดงว่าเป็นปกติ ถ้าไฟเขียวแดงก็จะบอกให้เช็ค salt level ก็คือค่าเกลือเนี่ยมันลดลดต่ำลง ก็คือให้เราเช็คค่าเกลือ อ่า อุณหภูมิของน้ำแล้วก็ อ่า เช็คที่ตัวเซลล์ ส่วนอันนี้ก็คือถ้าแดงๆเลยก็คือต้อง service ต้องทำการบำรุงรักษาละ อ่าส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับ มันสามารถปรับได้ อ่า สิบถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปรับให้เครื่องแปลงเกลือเนี่ยทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ บางทีถ้า ทำงานไปแล้วเนี่ยแล้ว รู้สึกว่าค่าคลอรีนมันยังน้อยอยู่เนี่ยก็มาปรับให้มันทำงานเพิ่มอ่ามาตั้งเพิ่มให้เป็นร้อย หรือว่าถ้ามันเยอะเกินไปก็มาปรับลดลง อ่าหรือว่าบางทีหน้า หนาวกับหน้าร้อนมันก็มีผลหน้าร้อนมันก็จะคลอรีนมันจะหายไว หน้าหนาวมันก็คลอรีนมันจะหายช้ากว่า อ่ามันก็จะเราก็มาปรับตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้เป็นฟิว ฟิวของระบบอ่าเวลาเครื่องมันไม่ทำงานอ่ะมามาดูฟิวก่อนก็ได้ อ่าส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์ on off ตอนนี้มัน off อยู่พอ on ปั๊บเดี๋ยวเรา on ดู อ่า พอ on ดูปั๊บอ่าเห็น operate เขียวๆ ก็คือเขียวๆก็คือ normal ก็คือปกติ อ่า มันขึ้น no flow อ่าไฟมันขึ้น no flow ก็คือไม่มีสัญญาณไม่มีไฟเออโทษทีไม่มีน้ำไหล อ่าไอตัวนี้มันก็เป็นโหมด winter อยู่ละอ่าก็ช่างมันไม่มีอะไร เราจะมาปรับตอนนี้ก็ได้ อ่า ไอตัว ค่าค่าแปลงเกลือ ให้ทำงานมากหรือทำงานน้อย อ่าถ้าปิดก็คือปิดปุ๊บ อ่ามันจะกลับมาอยู่ในโหมด standby ก็คือไม่ได้ทำงาน อ่าอันอื่นก็จะปิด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 ไปหมดอ่าอันนี้ก็คือ อ่ามาดูไฟที่ด้านล่างแต่ว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นอ่าเหมือน เป็นการบอกว่า ปกติไม่ปกติ อะไรอย่างเงี้ย อ่าเช็ค อ่า salt level water โอเค อ่าโอเคนะประมาณนี้
Stop.